New Normal ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ห่างไกลโควิด สิบเก้า มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการมาท่องเที่ยวในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะหรือที่ด่านทางเข้า สอง ตรวจวัดอุณหภูมิ และรับบริการเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปท่องเที่ยว สาม สวมหน้ากากอนามัย และรักษาระยะห่างตามหลัก Social Distancing ตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ สี่ คัดแยกขยะติดเชื้อและทิ้งในภาชนะที่เตรียมไว้เท่านั้น โดยนักท่องเที่ยวมั่นใจได้ตลอดการศึกษาและเที่ยวชมธรรมชาติ เพราะเรามีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์และทำความสะอาดจุดบริการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ท่องเที่ยวปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช